ครับสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคนเนาะครับเนาะ ครับวันนี้ก็มาพบพ้อกับพ่อแต้มเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มพามาติดตามเลข รัฐบาลไทย <coughs> ของพ่อหวันนะพี่น้อง ครับของพ่อหวันงวดที่ผ่านมา บ่ พ่อเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้เด้อพี่น้องเด้อเด้อบ่ได้ลง ครับแต่ว่างวดนี้ มาแล้วพี่น้อง งวดวันที่สิบหกธันวาคม นะครับ ครับพ่อแต้มพามาเบิ่งมาติดตามนำกันนะพี่น้องเนาะ ครับมือวันที่หนึ่งเนาะพี่น้อง หนึ่งธันวาคมสองห้าหกแปด ครับเลขรัฐบาลไทยเฮาออกพี่น้อง <coughs> สี่หกหนึ่ง สองห้าสอง ครับเลขล่างก็ออกสองสองเนาะพี่น้องเนาะ ครับเลขหน้าครั้งที่หนึ่งได้อพี่น้องเด้อหกห้าห้า หน้าครั้งที่สองสามแปดเก้า ท้ายครั้งที่หนึ่ง หนึ่งสามเจ็ด ท้ายครั้งที่สองเก้าเก้าห้า นะครับ ครับ ท่านอาจารย์นักคิดนักคำนวณนะพี่น้องเด้อพอเตรียมนั่งจดเอาแต่ตรงดีนะพี่น้องเนาะ หน้าหนึ่งหน้าสองท้ายหนึ่งท้ายสอง นะครับ ครับ สิบหกธันวาเนาะพี่น้องเนาะ ครับสิบหกธันวาสองห้าหกแปด รัฐบาลไทยพ่อหวันนะครับ
นี่หอมผ่อนโทรศัพท์ลง
ครับพ่อเพิ่นมาบทล่างในพี่น้องเด้อ บนล่างวิ่ง บนล่างวิ่งห้าตัวเดียวพี่น้อง ครับอันแม่นความพี่น้อง เอฟ ซี วานแหละพี่น้องเอ้ย ไปเบิ่งอาจารย์ได้ซ่องได้ก็มาให้ตาหา <laughs> เพิ่นก็คำนวณได้ตัวเดียวกันเนาะพี่น้องเนาะ มีพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาหาพ่อแต้ม ไปเบิ่งซ่องใดก็ให้ตาหาว่าซั่น ก็แม่นความเพิ่นน่ะเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเขาเจ้าคำนวณได้คือกันเนาะครับ ครับบัดนี้ส่วนจับคู่เด้อพี่น้อง จับคู่เด่น ห้าเจ็ด ห้าหก ห้าสี่ ห้าห้านะครับ ครับแต่ว่าพอเพิ่นบ่ได้เน้นเด้อพี่น้องเด้อ เอาเลขสี่หางเนาะพี่น้องเนาะบ่หลาย นะครับ ครับวันที่สิบหกเนาะพี่น้องเนาะสิบหกธันวาคมสองห้าหกแปดรัฐบาลไทยพ่อหวัน บนล่างวิ่งห้าตัวเดียวพี่น้อง ครับจับคู่เด่น ห้าเจ็ด ห้าหก ห้าสี่ห้าห้า นะครับบนล่างเด้อพี่น้องเด้อ เอามักสอบตัวใดกับพิจารณาเบิ่งเด้อพี่น้อง ครับที่สำคัญก็อย่าลืม กลับตัวไว้นำเนาะพี่น้องเนาะ เอาพอเตรียมขออวยพรขอให้เขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี ก็จะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ ครับพ่อแต้มก็สิเบิ่งก็ได้พี่น้องเด้อพอเพิ่น พ่อเพชรเพิ่นส่งมาให้นะครับ นี่นะครับ รัฐบาลไทย ครับวิ่งบนล่างห้าตัวเดียวพี่น้อง ห้าเจ็ดห้าหกห้าสี่ห้าห้า ครับสิบหกทับสิบสองทับหกแปดนะพี่น้องเนาะ เอาพ่อหวันบ่เห็นชื่อเพิ่นพี่น้อง ครับพ่อหวันนะครับ เอาชัดเจนเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับ ครับพ่อแต้มก็ขอขอบคุณหลายๆนะครับเด้อพ่อเพชรเนาะครับเนาะส่งมาให้ เอา ครับแล้วก็ขอขอบคุณพ่อวันหลายๆ ครับที่ให้แนวทางรัฐบาลไทยพ่อแต้มมา ครับฝากพี่ฝากน้อง ครับเอาไปเบิ่งไปเป็นแนวทางนำกัน ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะพี่น้องเด้อตัวเลขเป็นแค่แนวทางเนาะครับเนาะ เอาฉะนั้นแล้วพ่อแต้มขออวยพรขอให้เขาขอให้ปัง ครับพี่น้อง เอฟ ซี เขาจะได้โชคๆมันๆกันเนาะพี่น้องเนาะ เอาอย่าลืมนะพี่น้องเด้อเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พ่อแต้มนำแดเนาะครับเนาะ ครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พ่อแต้มนำนะครับ ครับเอาสุดท้ายท้ายสุดนี้ขอ เอฟ ซี ทุกคนนะครับเด้อที่เข้ามาเบิ่งมาติดตามพ่อแต้ม ครับพ่อแต้มขออวยพรให้โชคๆมันๆเฮงๆรวยๆเนาะครับเนาะ ครับพ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม